สวัสดีครับ ผมชื่อสปิน โนหนึ่งเรื่องแหลงใต้นี้ วันนี้ผมกินข้าวร่อยมากแต่ว่า มันเหมือนเป็นคำสร้อยครับที่ลงท้ายแทนคำว่าครับหรือค่ะประมาณนั้นฮะ
สวัสดีค่ะชื่อมีนค่ะเป็นโนหนึ่งด้านความเซ็กซี่
4EVE ก็มีเซ็กซี่เหมือนกันไป ไป
โนหนึ่งเรื่องเต้นตามสั่งค่ะ
หิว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 
เสียงเสียงอยู่ใส่เสียง ไอ้ทาตาโทรไปทาเฮ้ย
อ๋อเกมใบคำอูอีอา
อูอีอาอูแอ
คำแรก
ปอไปโปนผล
เอาไว้โกนผม
โกนบนหมา
โกนขนขา ภาษาไทยคืออะไร
คืออะไร
บมบ้ามีดก่อน
เคนเครื่องขางคา คาคายคาขา คาคา
ลิปสติก เตาไตติดตากอะ
เตาไตติดตากตกอา อ๋อหน้ากากอนามัย
ใจจ้างใจ
ใจจ้านใจ
ใจเจื้อ
ใจเสื้อกางเกงใน
ได้ปะโอเค
ยิงยิงยุ่ง ยิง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 
บัตรประชาชน
เออเก่งจังวะ